จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อกันด้วยศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้โลกาธิโปจะนิปโกชายีผู้คล้อยตามโลกควรใช้ปัญญาเพ่งพินิจ
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูพลังความรักความสามัคคีของเด็กๆกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าปากากยอที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ
น้องๆชูธงไตรรงค์และร้องเพลงชาติไทยเสียงดังกึกก้องแสดงความรักชาติรักแผ่นดินส่งกำลังใจให้ทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวชายแดนไทยกัมพูชาลากันพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ